พี่ขอให้น้อง พี่ขอให้น้องกวางน้องมิ้น
อยู่เป็นความรักความสุข
อยู่เป็นความรักความสุขเป็นเสียงหัวเราะของ FC ไปนานๆนะคะ รักนะคะ
ตัวร
เต้า ตัวอ้วนตัวรัก
ัก
ดูดีๆนะ ไม่ได้มีแค่ช็อกโกแลต
เอ้าว่ามันต้องมีอะไรแน่ๆในนี้
เอาแกะ แกะอะไรดูดีๆนะ
เขาบอกให้ดูดีๆนะไม่ได้มีแค่ช็อกโกแลต ต้องมีอะไรแน่ๆ
Oh no Oh no Oh no
Oh no Oh no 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 no
Oh no หอบมาจากกำแพงเพชรอ๋อแกะแล้วเหรอ เขาบอกให้อ่านในใจ นี่ก็อ่านในใจเนี่ย Oh no
Oh no
Oh no Oh oh no
ซื้อที่ไหนคะอันนี้ ฟอเรโลกล่องนี้ซื้อที่ไหน
คือ FC ดูดิ ไปสามสี่ช่อแล้วเนี่ย เมื่อกี้ก็
โอ้ยฟอเรโลอันนี้ซื้อที่ไหนคะ อยากอยากอยากไปซื้อ
โอ้โห
กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะคะ
ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ที่ให้ที่รักและเอ็นดูเราสองคนนะคะ เฮ้ย ดูดีๆนะอ้วน
ว่าผิดสลับกล่องกันเหรอ
ตอนแรกเราคิดว่ามันมีแบงค์เดียวนะ เธอดูดีๆนะ แบงค์เดียวเหรอ
แบงค์เดียวหรือเปล่า ถ้าหลายแบงค์อย่าออกสื่อนะ
เออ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 แบงค์เดียว นึกว่าหลายแบงค์
หลายแบงค์อย่าออกสื่อนะ สักสิบแบงค์อะไรเงี้ยอย่าออกสื่อนะ
ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ
ขอบพระคุณค่ะ
ที่รักและเอ็นดูเราสุดยอดขอบพระคุณมาก
ซื้อที่โลตัสเหรอคะ ที่โลตัสเขาจะมีแบบนี้แปะมาด้วยใช่ไหมคะ
ขอบพระคุณค่ะ
อ๋อโอเคนะคะ เดี๋ยวไปซื้อ
เฮ้ยมันของแถมหรือเปล่า แบบว่าใครได้อะไรอย่างเงี้ยเออ
ของแถมไง เออซื้อฟอเรโร่น่ะ ฟอเรโร่เขาแถมแบงค์มา
เออ
ใช่
เราต้องเก็บใส่กระเป๋าเขียวเราเราไม่ใช้หรอกอันเนี้ยฮะ
เหมือนที่เราไปซื้อ เราไปซื้อแก้วอ่ะ แถมทองอ่ะ
อ๋อเหรอเออเออใช่ใช่
เออที่ร้านทองอ่ะไปซื้อแก้ว แล้วเขาแถมทอง
อืม
ใช่
เก็บมันปิดไม่ได้แล้ว
ติดไม่ได้อ่ะเก็บไว้
มามาเดี๋ยวเราเก็บไว้ให้ก็ได้
จะเก็บไว้ให้เราเหรอ
ใช่ เดี๋ยวเราเก็บไว้ให้ไหมโอ้ no
อะไรวะ
โอ้ no
เก็บไว้ให้พี่กวางด้วยใจดีมากเลย
เดี๋ยวเราเก็บไว้ให้
อืม เก็บไว้ให้ โอ้โห เก็บสมิธใช่นะ
เก็บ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 ไว้เก็บไว้
โอ้ยวางดีๆ
อันนี้ของใครเอ่ย อันนี้ไม่มีชื่อ
ร้าน
ร้านขาย
ร้านขายของขวัญ ร้านของขวัญ ที่ไหนอ่ะ สมุทรปราการ อุ้ย FC สมุทรปราการเยอะมากเลยอ่ะ เพราะบ้านต้องเก็บ ดึงอย่างไว
อูโนอูโนอูอูโน
ของเธอคนเดียวหรือของเราด้วยเนี่ย
อูโน น่าจะของเราคนเดียวนะเนี่ยเออ
จริงเหรอ
Happy Valentine Day
จริงเหรอ
ของใครอะคะอันเนี้ย
มาจากไหนคะเนี่ย
น่าจะของทั้งคู่หรือมั้ง ฟอร์มขวัญ
ขวัญขวัญ
หรือว่าร้านขายของคะ อะไรวะแกะนะคะ แกะตรงไหนอ้วนแกะดิ
ตรงนี้แหละ แกะโบ อันนี้ตัดก่อน
โบผูกผมเป็นโบโบสีชมพู แต่โบผูกใจหนู ทำไมละเป็นโบสีดำ ผูกไม่มีทางแก้ รักแท้ไม่ดวงไม่จำ ของฝากจากเขาให้เรารักหมดใจ
เดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้ศึกไหน
แต่ทำไม
ศึก
ใจเขาไปรักคนอื่น
ศึกครั้งนี้ ยิ่งใหญ่นัก
โบผูกผมผ้าเช็ดหน้าน้องขอส่งคืน โอ
โอ้ย
้ มีรันปัน เฮ้ย คือดีอะ ชุดนอนสลักชื่อ
โอ้ย มิลันปัน ชุดนอนสลับมีชื่อตรงนี้ด้วยว่ามิลันปัน
เฮ้ย ชุดล่าสุดชุดนอนสลักชื่อ
ใส่เลยไหม ใส่เลย
อือหือ ใส่แล้วก็จะไม่ได้นอน เอาของเธอสีนี้ไปเราสีชมพูสิ
ที่รักเอาสีอะไรอ่าอ่าอ่า ได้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 
สวยๆอย่างเราหวานๆอย่างเราอ่ะ
อ่าจ้าจ้าจ้า
เขาไม่เขียนอะไรเลยเหรอคะ ของใครคะเนี่ย
โอ้น่ารักจังอ่ะ
เออ น่ารักมากเลยเธอ
ไม่เราชอบ เรามีสีนี้แหละ แต่ว่าแขนยาว เราอยากได้แขนสั้น นี่ไงแขนสั้น
ให้เราว่ารักหมดใจ ของฝากจากเขา ให้เรารักหมดใจ แต่ทำไมใจเขาไปรักคนอื่น ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ
ไม่รู้ของใครเนี่ย ขวัญใจ
ขอบพระคุณค่ะน้องขวัญใจ
ขอบพระคุณค่ะ เก็บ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 
เก็บยังไงเก็บยังไง
ฝั่งไหนก่อน
<coughs> เราขอรูปนะ
ครับ
เฉียวมีดอะนะ
ไม่ได้เปิด จากพี่ทิพย์ เอ้าเมื่อกี้กวางก็มีนี่
ทิพวรรณ
กวางได้ไปแล้ว
คืออะไรอะ
ไม่รู้ว่าตัวแย่งเขาไปหรือเปล่า
ไม่ได้แย่ง
ตัวแย่งของเขาหรือเปล่า เอามาคืนเดี๋ยวนี้เลยนะ ของตัวก็มีเนี่ย
อันนี้เหรอ ไม่ใช่น้ำมันสมพีบเขาไม่แย่งอะไรตัวเลยเนี่ย
ไม่รู้ ของคุณทิพย์อันนี้ต่างหากที่น้ำพริกของเธอ
เนี่ย อันนี้ของตัวมันคืออะไรนะ
อ๋อ
คืออะไรนะ
จิ๊กซอว์หรือเปล่า
ไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอ
โอเค ชิ้นสุดท้ายเป็นของบ้านมิลานปันนะคะ
ใส่แล้วไม่ได้นอน
กรอบรูปหรือเปล่า อะไรเนี่ย เราก็ว่าคุณคุณเราเห็นเธอแกะไปแล้วอะ
เราว่าจิ๊กซอว์หรือเปล่าเพราะเราจำไม่ไม่ใช่หรอ
ไม่ใช่ที่เราช่วยกันแกะอะ
มิลันอันนี้ของมิลัน
จิ๊กซอว์ปะเอ้ยไม่ใช่รูปจิ๊กซอว์ปะ
รูป รูปจิ๊กซอว์ ตื่นเต้นรอรอกล่องบ้านมิลันโอเคค่ะโอ้โหรูปนี้แซ่บเชีย
อือหื อ จะชากออกมาให้หมด
อืม
ขอบคุณนะคะ พี่ทิพวรรณ
มันมีคนเดินหน้าห้อง
เดี๋ยวเราไปดูเองมาเก็บอะไรมา
ขอบคุณนะคะ
<coughs> เอากล่องมา
เมื่อกี้เมื่อกี้เหมือนเหมือนมีความรู้สึกว่ามีคนมายืนอยู่หน้าห้องได้ยินเสียงเท้าเดินอยู่หน้าห้อง
อันนี้ของคุณชน
เอาระวัง
ชน
ชนทิดาเหรอชนทิชนลิชนลิ
คัตเตอร์อยู่ไหน
อ่ะนู่นนู่นเปิดแล้วด้วยล็อกแล้วค่ะล็อกแล้วเก็บตรงนี้ยัง
อ๋อ ของพี่เมื่อกี้ปะ
อืม
ที่ที่อันเนี้ย
มีของที่รักที่รักว่ะ
มิกกี้เมาส์มันใส่ยังไงเราไม่เคยใช้อ่ะ
โอ้
นี่คืออะไรอ่ะ
โอ้ยสวย
เซตของมิกกี้เมาส์เหรอ
สวยสวย
แล้วนี่เอาไว้ใส่อะไรยังไง
เป็นสินค้าลิขสิทธิ์ถูกต้องตามกฎหมายด้วยนะ สวยอะ
เลยไม่เห็นมีแบบเป็นพวงมาลัยของอ้วนเลย
อันนี้เสื้อค่ะ
อ๋อ เราให้แบ่งให้อ้วนไหม
เสื้อ ใช่ อันนี้ของที่รักไป อันนี้ของเขา
เนี่ย เราอ่ะแบ่งให้อ้วน
ไม่ใช่เหรอ ของตัวหมดเลยหรือเปล่า
เราอ่ะแบ่งให้อ้วน
เอาเหรอคะ
เราก็ไม่รู้หรอก
เขามีจดหมายไหม
เรา ไม่มี มีแต่ปากกา ของใครเนาะ
อันนี้อะไรอ่ะ ถุงผ้าเหรอคะ ถุงผ้า แล้วเสื้อที่รักจะเอาไหนอ่ะ ให้เลือก
เอาเอาอันนี้
เอาสีขาวเหรอ อ่ะ ขอบพระคุณนะคะ ใจคอไม่ดีระวังตัวด้วย ไม่มีอะไรค่ะ ไม่มีอะไร
มันเข้ามาอ่ะมีไม่มีอะไรหรอกเพราะว่ามันไม่ได้ว่าใครจะก็ได้เข้ามาได้ง่ายๆ
ไม่ใช่ทุกคนจะสามารถเข้ามาได้นะ
มันมีกล้องวงจรปิดหมดเลยค่ะ ทุกตัวมีหมดเลย นี่ ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ใช่คนเดิมไหมที่ส่งให้ตัวที่ตัวว่า
ไม่ใช่
นี่คนละคนใช่ไหม
คนละคนนะ
เพราะว่านั้นเป็นทุกเซตเลยใช่ปะล่ะ
ใช่ค่ะ เบาใจ เข้ามาไม่ได้ค่ะ เป็น เป็น เป็นพื้นที่ต้องห้ามนะ
อันนี้เป็นของพี่วินนี่ภู บอกว่าของน้องมินนะน้องกวาง
งงดิ ทำไมพี่มิ้นเข้ามาได้ งงดิ มันต้องทำเรื่องค่ะ ขอให้คนนอกเข้า
แต่ตอนนี้ เจ็บส้นเท้ามากๆเลย